ใครอยากกลับมาหาคุณเหลือเกินในตอนนี้ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน The Lover พลังงานของคนราศีเมถุน The Moon พลังงานของคนราศีมีน The Hermit พลังงานของคนราศีกัน สิบไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็5เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดินนะคะ แล้วก็ราศีมีน ราศีเมถุนนะคะ อยู่คนเดียวนะคะ ในตอนนี้พลังงานของคุณเหมือนอยู่คนเดียวนะคะ เยียวยาหัวใจตัวเอง พยายามจัดการอารมณ์ของตัวเองที่ฟุ้งซ่านนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่รบกวนหัวใจ พยายามที่จะจัดการ พยายามที่จะเยียวยาหัวใจตัวเอง มีความเหงา มีความเศร้า มีความคิดถึง มีความรัก แล้วก็มีความลำบากใจเกิดขึ้นในพลังงานของคุณนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่อยากกลับมาหาคุณเหลือเกินในตอนนี้เขาจะเป็นใครนะคะ จะใช่คนที่ทำให้คุณว้าวุ่นกังวลใจอยู่ในตอนนี้ไหม The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก 8 ดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม 9 เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน The Empress พลังงานของคนธาตุดิน สี่ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุไฟมาครบทั้งสี่ธาตุนะคะ จิตใจดี รักใครรักจริงนะคะ รักมั่นคง อยากพูดคุย อยากเจรจา ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างใช้ชีวิตตัวเองมาสักพักแล้ว แม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะมีความทะเลถลายนะคะ เอาแต่ใจตัวเอง แต่พลังงานของเขาก็เหมือนกับไม่ได้เปิดใจให้ใครนะคะ แม้จะเฮฮาปาร์ตี้ แม้จะเป็นสายกินสายดื่ม หรือว่าพบเจอผู้คนเข้าสังคมถี่นิดนึง แต่พลังงานของเขาก็ยังคงเหมือนครองตัวความเป็นโสด ไม่ได้มีใคร ยังไม่ได้ให้หัวใจกับใคร ลึกๆภายในใจยังขังตัวเองไว้กับปัญหาอุปสรรคความคิดถึง หรือว่าเรื่องราวที่เขายังคง รู้สึกเศร้าเสียใจอยู่นั่นเองนะคะ พลังงานของ8ดาบเนาะ ยังขังตัวเองไว้กับวงล้อของปัญหาอุปสรรคอยู่นะคะ หากว่าในความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณเคยมีความรักเคยมีคนรักแล้วก็มีการเงียบหายจากกันไป ตอนนี้ต่างคนต่างอยู่นะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน ตัวเขาเองก็ดูเหมือนมีความสุขในชีวิตดีกับการเป็นโสดของเขานะคะ แต่ว่าลึกๆภายในใจคนคนนี้ พลังงานของเขายังคงมีคุณอยู่ในหัวใจนะคะ คนที่เขาเคยคบเคยคุยนะคะ พลังงานของผู้หญิงที่กอดท้องของตัวเองนะคะ คนที่อยู่ภายในใจของเขาเป็นคนเดิมนะคะ อาจจะไม่ได้หมายถึงคุณท้อง แต่ว่าคนที่อยู่ภายในใจของคุณคือคนที่คุณรัก คนที่เคยรักก่อนหน้านี้นะคะ รักยังไงความรักนั้นยังคงมั่นคงอยู่ หรือว่าหากว่ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันสี่ไม้เป็นการคืนดีนะคะ มาพูดมาคุยมาปรับใจแล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองกลับมาอยู่ด้วยกันมามีรอยยิ้ม ร่วมกันอีกนั่นเองนะคะ พลังงานของเขาน่าจะเป็นคนที่มีปัญหามีประเด็นทำให้คุณรู้สึกฟุ้งซ่านเป็นกังวลแล้วก็พยายามที่จะจัดการความรู้สึกของตัวเองอยู่ในตอนนี้นะคะ พลังงานของเขาน่าจะเป็นคนที่ เป็นประเด็นกับคุณ เป็นคนที่มีประเด็นกับคุณนั่นเองนะคะ คนที่ทำให้คุณจมอยู่กับความเหงา ความเศร้า ความว้าวุ่นกังวลใจกับความรู้สึกที่ฟุ้งซ่านอยู่ในตอนนี้นะคะ เรามาดูเหตุผลของเขากันนะคะ ว่าทำไมเขาถึงอยากกลับมาหาคุณนะคะ เพราะอะไร รอคอยเฝ้าคอยอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ ห้าไม้นะคะ การทะเลาะกันไม่เข้าใจ มีค่าน้อยกว่าความรักที่มีในหัวใจนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ มีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกัน มีการทะเลาะกันนะคะ แต่ตอนนี้ความรักที่มีในหัวใจมีค่ามากกว่า หรือว่าเด่นชัดมากกว่าเรื่องราวที่ไม่เข้าใจนั้นนั่นเองนะคะ แฮงแมนนะคะ ตัดใจไม่ได้นะคะ ลืมไม่ลงยังคงคิดถึงอยู่ ควีนถือไม้นะคะ ยังคงอยากรัก หรือว่ายังคงชัดเจนในหัวใจนั่นเองว่าคนที่เป็นแสงสว่าง เป็นดอกทานตะวันนะคะ เป็นสิ่งที่เขาเฝ้ารอ เป็นคนที่อยู่ภายในใจของเขา เป็นอนาคตของเขา ยังคงเป็นคุณ หรือว่าเป็นคุณอยู่เสมอนั่นเองนะคะ พลังงานของแฮงแมนเนาะ ตัดใจไม่ได้ ลืมไม่ลง ยังคงคิดถึง อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ รอคอยที่จะเริ่มต้นใหม่ หรือว่าชีวิตที่มีคุณนั้น มีความสุขมากๆ มากกว่าการที่จะทะเลาะกันอยู่แบบ แยกจากกันอยู่ หรือว่าอยู่แบบไม่เข้าใจกันนั่นเองนะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมา วันเวลาที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ตอนที่ไม่มีกันยิ่งชัดเจน ความรู้สึกนั้นยิ่งชัดเจน ความรักที่เคยมีนั้นยิ่งชัดเจนนะคะ พลังงานของสองถ้วยเนาะ รักมากๆนะคะ คนที่อยู่ในหัวใจนะคะ ความรัก ความสุข ความสมหวัง การดูแลกันและกัน การใช้ชีวิต สิ่งต่างๆที่มีให้กันนะคะ ความห่วงใยที่เคยให้กัน ตอนนี้ยิ่งชัดเจน ยิ่งตอกย้ำในหัวใจของเขาว่าเขาลืมคุณไม่ได้นะคะ ลืมไม่ได้ ตัดใจไม่ลง ยังคงคิดถึงอยู่ทุกวันนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นพลังงานของเขา คนที่อยากกลับมาหาคุณเหลือเกินในตอนนี้นะคะ